วัสดีทุกคนท่านนะครับวันนี้เดินทางไปที่กระท่อมไม้พยุงนะครับ ไปขอโชคลาภให้ FC นะครับ เป็นแนวทางไปที่กระท่อมไม้พยุงครับ นี่ครับ โอ้ทางไปลำบากมากจะไปได้หรือเปล่านะครับ
เลย
ทางค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับ
ตรงไหนลำบากมากตรงนั้นหลวงปู่ไปตรงนั้นเลย
ครับ นะครับ ทางนะครับทั้งหินทั้ง ติดหรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้
หลวงปู่ลองใจ
ไปกับพี่ทัศน์นะครับสวัสดีครับพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับผม
โอ้วันนี้พาไปไหนเนาะพี่ทัศน์เนี่ย
อยู่กะ พาไปที่กระท่อมไม้พยุงครับที่หลวงปู่ฝันให้ไปวันนั้น ไปสู่ปลา ครับไปสู่ปลาแล้วก็หลวงปู่ให้ต้มปลาซิว ก็เลยเอาพศที่หลวงปู่ไปปี2536ก็เลยเลขเข้า63
เลขเข้างวดก่อน 63ตรงนี้ใช่ไหมไม้พยุง
ครับ ครับ ครับก็ต้นไม้พยุงต้นไม้พยุงตรงนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เลยอยากไปดูในความฝันครับตั้งแต่อพยพไปนี่ยังไม่เคยไปเลย
โอ้ท่านอพยพไม่ยังไม่เคยไปเลย
ยังไม่เคยไปเลย
วันนี้ก็ถือโอกาส
ครับนี่ถือโอกาสเลขเข้าก็ต้องไป
เลขเข้าแล้วก็ถือโอกาสเอาร้อยเอาเครื่องดื่มไปถวายหลวงปู่เนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเลขที่จะขอจะเป็นเลขอะไรและเลขเปิดฟ้าเครื่องดื่มหลวงปู่จะเป็นเลขอะไรเนาะ รอลุ้นการดูทางเนาะลำบากมากมาเนี่ย
ลำบากมากตามถนนหนทาง
เกิดสู้ๆเพื่อ FC เด้อนะครับ ทางค่อนข้างจะลำบาก แต่ก็ต้องสู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระท่อมไม้พยูงนะครับตำนานความฝัน พิทัศน์นะครับ กิโลหนึ่งนะได้ไหม2 กิโลไม่ถึงนะหรือไม่
ไม่ถึง2 กิโลพี่ประมาณกิโลหน่อยๆครับ
กิโลหน่อยๆเพราะว่ามันทางมาลำบากเนาะ
ตีไปกิโลครึ่ง ครับ
ก็ดูเหมือนกระจะ
หมดไกล
เหมือนจะหินดูแต่มีแต่หินมีแต่ป่า
โอ้มัน
เดี๋ยวเราดูกัน คุณผู้ชมนะเดินทางมาถึงแล้วครับสำหรับกระท่อมไม้พยูง กระท่อมเก่าที่อยู่ตรงนี้นะครับที่โดน คนขโมยหนังสือไปนะครับแต่ว่า พี่ทัศน์ก็สร้างมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ความฝันที่ท่านได้ฝันว่าหลวงปู่ ให้เลขที่นี่ที่ออก3 6ตรงๆครับ เลยเอาเอ็มร้อยเอาเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่ที่จะไปที่บ้าน ถ้าฝันเห็นยังไงเราก็จะมาตามความฝันนะ มีความไม่ตามนะครับว่า ต้นไม้ที่ ครับ กวาดอยู่ครับ ต้นไม้พยูง เอาสวัสดีครับ ทำอะไร
ครับ สวัสดีครับพี่ ทำความสะอาดครับ ไม่ได้มาเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
ไม่ได้มาที่กระท่อมไม้พยุงเดือนหนึ่งแล้ว
ก็วันนี้วันที่ 24 เยอะ เหลืออีก 1 วันจะถึงเดือนหนึ่งครับ ก็เลยมาทำความสะอาดให้ปู่
ฝันได้เลขด้วย
ครับ ฝันได้เลขด้วยงวดผ่านมา
ตามเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ฝันได้เลขด้วย
<laughs> สวัสดีครับผม ครับ เกาหัวก่อนนิดนึง
95
นอนรถ
อยู่หลวงปู่สวงที่เป็นองค์พญานาคด้านหลัง อันนี้ของพี่ไลเนาะ
ครับ พี่วิไลเป็นเจ้าภาพ
พี่ไลครับ ที่ท่านเสียไปแล้วนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพร่วมมือหลวงปู่นะครับ มาที่ตรงนี้ก็ให้พี่ไลมาบอกเลขตรงๆเลย
นี่ไง 285 กับ 36 ครับ อันนี้เลข 6 ก็ตรงเลข 5 ด้วย ธุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิสิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธัง สิทธิ ธัมมัง สิทธิ สังฆัง สิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโม พุทธายะ อิสวาสุติ มาบันดาลสัจจัง ประสิทธิเม สาธุ สาธุ ละโอย กូនចៅមួ ដែលសពឃើញលោកឪងวดពីមុន សពតាស៊ូបត្រី ស៊ូបត្រីណា ទឹកឡើងតិចតិចនោះ នេះក៏បានមករួលលោកឪទៀតម្ដង ក៏បានសុំโชคសុំលាភនឹងធូបនេះក៏ហ្វាអ៊ឹមเด้อលោកឪ នេះ งวดประจำวันที่ 1 กันยา 2543
43 หรือเปล่าครับ
<laughs> สาธุ លោកឪនិយាយក៏ วันที่ 1 กันยา 2568 <laughs> หลวงปู่
ตาบอกว่า 43
อันนี้ก็ <laughs> កូនចៅសុំអុជធូបនេះเด้อ ឲ្យចេញលេខល្អ បានរបូតមាត់របូតកណាក៏ឲ្យចេញអានោះមួទៅបីញីចំណប់เด้อ នេះ
43 ก็ចេញមកលេខ
โอ้ แสบตา ចុយមើលអុច โอ้ ក៏ដីចេះហ្នឹងនេះ มา งวดนี้ขอให้ถูกเด้อ จะได้ใส่แอร์ <laughs> ยากันยุง ตา หน้าเด้ง ขมาดบ่ไม่เนี่ยนะตรง ดี มี 7 มานี่ 1 เราต้องเข้าใจ 4 ตัวนี้เป็น 7 ตัวนี้เป็น 1 ก็คือตัวนี้เหมือน 891 เหมือนกัน ครับ
สองหางเนาะ สวยมากเลย โอ้ โดยเฉพาะ 81 นะ ตรงกันเลย
<laughs>
81
ตัวนี้เลขที่หลวงปู่ให้ตักน้ำนะพี่
โอ้
ถ้าไม่มี 8 เราก็ลบ 1 ไปก็เหลือ 7 เหมือนเดิม
ถ้าไม่ทำ
<laughs> ไม่แต้มเดียวเองเนาะพี่ ของผมมันอะไร 94 479 อะไรนี่แหละ อันนี้ 984 นี่แหละที่หลวงปู่ให้มา
189
ครับ ซื้อขึ้นแต้มหนึ่งก็ 984 ตัวนั้น 749
ให้จับลงเล่นล่างก็ได้สองตัว
ครับ แบบนี้ได้ 89 94 ก็คือตัวนี้ 81 ครับ ก็ตัวเดียวกัน 81 87 ตัวเดียวกัน
ใครไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้
ครับ ก็ไปต่างประเทศพรุ่งนี้ ต่างประเทศก่อน เพราะเลขหลวงปู่ส่วนมากจะไปต่างประเทศก่อน ครับ
ฟังขอบคุณพี่ทัศน์มากครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ